สวยแล้วสวยแล้ว
ไม่น้องสามารถดำน้ำได้
ดำน้ำได้ใช่ไหมครับ
หรือไม่ก็แต่งเพลงสดขึ้นมาเลยจบเพลงเลย
พอละ <laughs> ผิดอะไรครับ
บาย
เอ้ยเออใช่ สวัสดีครับผมกลัฟครับ
สวัสดีครับผมวอครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับโวกประเทศไทยครับผม
และนี่คือ VogueMusicBattle ครับ
วันนี้เราสองคนก็จะมาเล่นเกมกันครับ
ครับผม
โดยกติกาก็คือ
ก็คือนี่นะครับเราจะได้โจทย์มาว่าจะมีคำอะไรแล้วเราก็ต้องใช้คำนี้คิดเพลงที่มันมีคำคำนี้ขึ้นมานะครับผมมาผมก่อนก็ได้
อืม
สำคัญนะครับ เมื่อก่อนเราเพิ่งได้เรียนรู้อะไรดำน้ำแล้วว่าอะไรมันคือใจความสำคัญชื่อเพลงอะไรนะใจความสำคัญเหรอมัสกีเทียครับ
สวยแล้วสวยแล้ว
ไม่น้องสามารถดำน้ำได้
ดำน้ำได้ใช่ไหมครับ
หรือไม่ก็แต่งเพลงสดขึ้นมาเลย
หู สบายดีครับ ไอ้ผมนึกออกแล้วเพลงเก่าหน่อยครับเพลงนี้ สบายดีหรือเปล่าเพื่อนเราไปถึงไหน
จบเพลงเลย
พอละ
ทำไม
ทำไม
แต่ทำไม
โห
ต้องจำว่าเธอไม่คิดจริงใจ ทำไมความรัก มาคิดเป็นไป
<laughs> โห น้ำตาน้องอาบสองแก้มสายลมแยมพัดผ่านมา
ว่าแล้ว
นาฬิกา บอกเวลาดังเตือนว่าเลยเวลานอน ได้ไหมครับ
ร้องไห้ครับ
โอ้
ผมอยากร้องไห้เลยตอนนี้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สายครับ
อันนี้แล้วกัน คำว่าผิดครับ ผิดผิด
<laughs>
โอ้ยอันนี้ผมนึกไม่ออกจริงผิดอะไรครับ
โอ้โห ทะเลครับ ทะเลสีดำ
โอ้โห
<laughs> ไม่นานไม่นานก็อะไรไม่นาน ก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาวจับมือฉันไว้
ของผมนะครับ สบายครับ
อุ้ยสบายเลย
เหมือนเดิมสบายดีหรือเปล่าอย่างเงี้ยได้ไหม
<laughs>
สบาย ผมนึกไม่ออกแล้วเนี่ย
สบายสบาย
เอ้ยเออใช่
<laughs>
สบายสบายอะไรสักอย่าง โหผมนึกไม่ออกอีกแล้ว
ลบครับ มันไม่มีทางลืมใครสักคน โอ้โห ถึงยาวเลยนะ ถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก มันไม่มีทางลบใครสักคนจะยังเก็บไว้ในหัวใจ ลบตั้งแต่ทั้งดวงใจ เมื่อกะลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
ที่สุดครับ ที่สุดอะไรวะ ไม่ได้จริงๆที่สุดอะไร ที่สุดเลยแก
อ่า
พี่วอนะคะ สองคนนี้มารวมตัวกันได้ยังไง
ได้ครับ
ก็ถ้าเอาตรงๆก็ทีมงานจับให้ครับ
ใช่ครับ นั่นน่ะสิครับ มาได้ไง
ตอนแรกเราก็ ยังไม่รู้ว่าเราจะได้คู่ใครแต่พอมาว่าเป็นพี่วอเราก็ เผลอหลุดไปแล้วแหละเราเคยเผลอหลุดกลางไลฟ์
ไม่
อันนึงไปแล้วว่าคู่กับพี่วอพี่แฟนคลับก็ลุ้นกันว่า กลัฟจะได้คู่ใครหน้าอะไรอย่างนี้ก็ลุ้นอยากให้เป็นพี่วอกันครับ
ครับ
สุดท้ายก็ได้คู่จริง
ไหนเล่า story เพลงแฟนผมหายให้ฟังหน่อย
แฟนผมหายก็จะมี
อืม
มีพี่โทรมาคุยกับเราใช่ไหมครับว่าเรื่องเราอยากได้เพลงประมาณไหนเขาก็จะถามเกี่ยวกับ
อืม
มุมมองหรือประสบการณ์ความรักของเราอะครับ ใช่แล้วอันนี้ที่พี่เขาถามผมก็คือ เป็นคนยังไงเวลาแบบเคยมีความรักยังไงผมก็เลยบอกว่าผมเป็นคนที่ซื่อบื้อครับแบบงอนแล้วไม่รู้จะง้อยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นนะครับ
ก็เลยออกมาเป็นเพลงแบบแนวแบบง้อแฟนหน่อยๆแบบน่ารักน่ารักครับ
เออแบบ ใช่ครับไม่รู้ว่าเปลี่ยนไป เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใครจับตัวแฟนผมไปเอาคืนมานะคืนมานะโอ้แฟนคนเดิมหายตัวไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน อยากได้แฟนผมคืนมาดีกันนะดีกันนะจะได้ไหม คิดถึงเธอคนเดิมจะตายอยู่แล้ว
ทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกเก่งครับ แต่ว่าพอได้มาแบบพูดคุยกันก็รู้สึกว่า น้องเขาเป็นกันเองมากครับ ก็สนุกดีครับแล้วน้องเขาก็แรปโหดมาก
อุ้ย ก็สนุกครับเพราะว่าตอนแรกเราก็เหมือนเคยเห็นพี่วอมาแล้วแบบเคยเห็นมันผ่านมาแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันแล้วก็ได้คุยก็รู้ว่าพี่วอเขาเป็นคนแบบ สนุก เฮฮาติดตลกเหมือนกัน พอได้รู้จักจริงๆก็น่ารักครับ
ฝากโปรเจกต์ Boyfriend ของพวกเราด้วยนะครับ เพลงของพวกเราก็คือเพลงแฟนผมหายครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ